สวัสดีครับ มาเจอกันนะครับใน fantasy 800 นะครับ แล้วก็เป็นช่วงของข่าวสารลิเวอร์พูลประจำวันนะครับ รับผิดชอบโดยแปะปากมากนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงพักเบรกเหมือนเดิมนะครับ มีสถิติอะไรที่น่าสนใจ เรื่องราวที่น่าสนใจ เราจะเอามาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ ตอนนี้นะครับในแดนกลางของลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างจะเป็นที่ถูกพูดถึงกันค่อนข้างเยอะสองคนที่ตอนนี้ทีมจะขาดไม่ได้ไป เอานับเฉพาะ ขุนพลที่ทีมเหลืออยู่ในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือทางด้านฟาบินโญ่ต้องปักหลักลงเล่นเป็นมิดฟิลด์ตัวรับ อีกคนหนึ่งที่ตอนนี้ขาดไม่ได้เช่นเดียวกัน นั่นก็คือติอาโก อัลคันตาล่า ตัวเลือกอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับที่เหลืออยู่ในตอนนี้ ก็มักจะเป็นที่พูดถึงกันว่าใครดีนะครับที่จะถูกจับลงมาเล่นแล้วก็สร้างความสมดุลให้กับ กองกลางของลิเวอร์พูลนะครับ เพราะว่ากองกลางของลิเวอร์พูลนั้นมีส่วนทั้งเกมรุกนะครับและเกมรับที่จะทำให้ทีมนั้นค่อนข้างมีประสิทธิภาพมากขึ้น อย่างไรก็ตามนะครับ มีอยู่คนหนึ่งนะครับที่ ตัวเลขและสถิติมันออกมาแล้วค่อนข้างจะ เหลือเชื่อนะครับแล้วก็เป็นหลายชื่อที่แฟนบอลลิเวอร์พูลอาจจะ ไม่อยากจะเชื่อว่านั่นคือผู้เล่นที่ทำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดในแง่ของเปอร์เซ็นต์นะครับที่เขาลงเล่นพร้อมกับทางด้านติอาโก้ คันตาล่าและฟาบินโญ่นะครับ หลายคนเดา ว่าเป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันแต่สถิติของจอร์แดนเฮนเดอร์สันยังไม่ใช่ดีที่สุดนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันลงเล่นร่วมกับสองคนนี้ไปแล้วสิบสามเกมนะครับทีมชนะแค่เจ็ดนัดเท่านั้นขณะเดียวกันเคอร์ติสโจนนะครับเคยเล่นห้านัดนะครับชนะได้สี่นัดก็ถือว่ามีสถิติที่ดีนะครับฮาวิเอเลียตนะครับชนะสาม นัดจากการลงเล่นทั้งสามเกมอันนี้ถือว่าดีแต่ยังไม่ที่สุดนะครับยังมีอเล็กซ์แชมเบอร์เลนนะครับลงเล่นหนึ่งนัดทีมชนะเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เจมส์มิลเนอร์ลงเล่นหนึ่งนัดทีมก็ชนะเช่นเดียวกัน แต่ถ้าหากนับทั้งจำนวนนะครับแล้วเปอร์เซ็นต์ที่ ลงเล่นคู่กับติอาโก้แล้วก็ฟาบินโญ่แล้วทีมชนะมากที่สุดนั่นก็คือ นาบี้เกอิต้า ใช่แล้วครับ คือนาบี้เกอิต้านะครับลงเล่นสี่นัดทีมชนะรวดทั้งสี่นัด ถามว่าทำไมเป็นนาบี้เกอิต้า นาบี้เกต้าเอากันจริงๆนะครับถ้าเขาได้รับโอกาสลงสนามแล้วก็อยู่ในสภาพร่างกายที่ฟิต เขาคือหนึ่งในนักเตะที่ เล่นนะครับเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังนะครับเขามีเทคนิคฟุตบอลมีวิสัยทัศน์ฟุตบอลที่ดีแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในจุดสูงสุดเหมือนกับสมัยที่เล่นกับไลป์ซิกก็ตามแต่เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ถ้าเขาได้ลงเล่นด้วยสภาพร่างกายและจิตใจที่เต็มเปี่ยมแล้วเนี่ย ผลประโยชน์กับที่จะสอก่อให้เกิดกับลิเวอร์พูลนั้นค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็ ปัญหาของเขาอย่างที่ทราบๆกันคือเรื่องของอาการบาดเจ็บมันก็เลยทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันไม่ต่อเนื่อง อะไรที่มันกำลังจะดีๆมันก็ ติดติดขัดขัดกันไปแบบนี้นะครับนั่นก็คือเหตุผลหนึ่งหรือเปล่านะครับที่ทำให้ทางด้านเจอร์เก้น คล็อปเองค่อนข้างจะชอบนาบีเกอิต้าและอยากจะเก็บนาบีเกอิต้าไว้เพราะเองเขาค่อนข้างมั่นใจในเรื่องของ ผลงานนะครับและฝีเท้าเพราะว่าเขาเองค่อนข้างจะคลุกกับการซ้อมของผู้เล่นค่อนข้างเยอะ อย่างไรก็ตามนะครับตอนนี้ก็นาบีเกตาก็เข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายแล้วก็ยังไม่มีวี่แววนะครับว่า จะมีการต่อสัญญากันหรือไม่จากการปล่อยตัวออกไปหลังจากจบฤดูกาลนี้หรือเปล่าเพราะว่านาบีเกตายังไม่ได้ลงเล่นเลยในฤดูกาลนี้นะครับแต่ตัวเลขและสถิติมันฟ้องออกมาแล้วมันก็มาผนวกกับ คำถามที่เกิดขึ้นว่าทำไมเจคอบถึงชอบนักชอบหนาในเรื่องของนาบีเกตานะครับนี่ก็คงจะเป็นหนึ่งในคำตอบที่พอจะเอามายืนยันกันได้ว่าเพราะอะไรเขาถึงยังมีประโยชน์ในสายตาของบิ๊กบอสของเรานะครับนี่ก็คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากกันแต่ค่อนข้างน่าสนใจนะครับฝากกันด้วยนะครับทั้งช่องทาง แฟนเพจ Facebook YouTube Channel นะครับเรื่องของ Fantasy แปดร้อย ก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยละกันแล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อีกทีนะครับว่ามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับลิเวอร์พูลครับ